พร้อมชกรู้ผลแน่วันนี้สำหรับไฟต์ล้มแชมป์โลกแบม เอ็ดเวิร์ดในพิกัด 112 ปอนด์ของ WBO และ IBF โดยล่าสุดผ่านการชั่งน้ำหนักตัวเป็นที่เรียบร้อย โดยที่แบมเจ้าของแชมป์โลก WBO ในรุ่นฟลายเวทชั่งได้ 111.6 ปอนด์ ส่วนทางซันนี่ เอ็ดเวิร์ดแชมป์โลก IBF พิกัด 112 ปอนด์เขาชั่งได้ 111.6 ปอนด์เท่ากันสำหรับทางแบมเจสซี่ โรดริเกซแฟนมวยชาวไทยคงรู้จักเป็นอย่างดี เพราะเขาคือนักชกที่ขึ้นมาชกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทและเอาชนะน็อกเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นไปเมื่อปีที่แล้ว และหลังจากนั้นเขาก็ลงมาชกที่รุ่นฟลายเวทเมื่อต้นปี และสามารถคว้าแชมป์โลกของ WBO ได้ และในวันนี้เขาก็จะมีโอกาสเป็นแชมป์โลก 2 เส้นพร้อมกันเป็นครั้งแรก ส่วนทางซันนี่ เอ็ดเวิร์ดเขาเป็นนักชกชาวสหราชอาณาจักรขึ้นชกไปแล้ว 20 ไฟต์ชนะทั้ง 20 ไฟต์ส่วนใหญ่เขาจะชกที่สหราชอาณาจักรและตะวันออกกลางทำให้ชื่อเสียงของเขายังไม่เป็นที่รู้จักในสหรัฐอเมริการวมถึงระดับโลก แต่เขาก็เคยเอาชนะนักมวยอย่างโมโรติ เอ็มทารานี เฟลิกซ์ อันวาราโดมาแล้วนั่นเอง นอกจากไฟต์ดังกล่าวแล้ว ในรายการเดียวกันก็มีไฟต์ชิงแชมป์โลก WBA รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทระหว่างมูรจอน อักมาดาเลฟกับทางเควิน กอนซาเลสร่วมชกในรายการเดียวกันอีกด้วย แฟนมวยชาวไทยสามารถรับชมรายการนี้ได้ทาง DAZN ทั้งแบบเว็บไซต์และทางแอปพลิเคชันนั่นเอง